ห้องห้องเอิ่นเซิ้นซอนซ่อนหา บ่มีนกฝูงกาสัตว์สาใหญ่น้อย ห้อยคนยังหาโตบ่อยู่
จุดธูปไหมคะคนบอก
หมู่ไส้ยิ่งเด็กน้อยมิดจ่อยบ่มี หลิงหลิงพี่
จุดธูปไหม
ใหญ่หมายจับบาย
จุดธูปบอพี่น้อง
กองห้องเสียงสนีฟ้า
ว้าว
เสียงกลอง
ดังลันพสุธาอนงธิดาในไพรินกงสี ได้สดับดินบารมี อันพานวจีในไพรีแววมา กัทมาดำเนินเดินมา องค์พระบิดาและประชามีภัย มีงูสวงลวงลินรวงลายขาฟันทำลายหญิงชายมรณา พระบิดาเปิดตาจากจอม
น้ำตาน้องอ่อนฟังเสียงในเพรี พระธิดานครกองสีหลบภัยน้ำตีในเพรีนานมา
สีหมานงวดนี้ สีฟ้าพี่น้อง เสือมันจะออกสีขาวมันเป็นฟ้าอ่อนๆ สีหมานงวดนี้สีฟ้านะครับ เอาเด็กมาลำสิเด็กคนไหนก็ได้เอามายืนลำอยู่หลังยายบอยด้วย ไปเอิญมาลำงองงแงงไปเร็วๆ
บ้านเมืองฟ้าแด
สุงยาง
แผ่นดินโฮมสา
เมืองกาฬสินธุ์แม่นบ่ เมืองกาฬสินธุ์เมืองฟ้าแดดสองยาง
ศาสนา
ขนลุก ขนลุกพูดอ๋อพี่น้อง
องค์พระธรรมตั้ง
ขอผ่อนก่อน
บ่มีพันแปรเปลี่ยน
มาเร็วเข้ามา
เดินมาลูกเดินเข้ามา
ยังอยู่อย่างแม่นลวงขาม
ไปฟ้อนนี่ แถวหลังลุงบอย เร็วๆคนละร้อยมา
มาเร็ว
คนละร้อยลุง คนละร้อยฟ้อนยังไงก็ได้ หลังลุงบอย ไปเร็วๆมาเลยยังไงก็ได้ คนละร้อยใครอยากฟ้อน มาเร็ว
ตังมาเร็ว
ใครอยากได้เงิน
มาเร็ว
มาเมดูนัท
โดมาเลยนำทีมมาเลย
มาเร็ว
ตอนไปเที่ยวเลยอยากไปกับลุง
มาแม่
มาเดินเข้ามา เห็นไหมลุงพาลำเนี่ย
มา
ยืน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 
เออ เออ รำไป รำไป ฟ้อนนำลุงแน่ เร็วๆ ไปใส่แล้วปากกา เออ ยิ้มด้วย ยิ้มด้วย เร็วๆ ยกมือขึ้น มองกล้อง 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 ผู้
มองนู่น เออ
มองกล้อง ทวารวดีในผืนแผ่นอีสาน เอาเงินมา เอาเงินมาล่อเด็ก
สวัสดี
สวัสดี เอาก่อน ได้ 100 ต้องรำได เอาเร็วๆ
ตาทำไมเป็นคนอย่างนี้อะ สวัสดีค่ะ เร็วๆ
เอา โดนัทเอาไปก่อน เออ ไม่เอาไปหอม เอาไหม เอาไหม เอาไม่เอา เอาไม่เอานั่งลง ไม่เอานั่งลง บ่เอาบ่ได้
กราบก้มพนมไหว้ได้หงเฮือง ลือไปเบื้องเทวะนาคาจตุมหาราชิกา องค์เทวาบนยัง ได้นั้นเด้อได้ตั้งใจผันผายมาบูชาพร้อมพำสาธุการถวยกำพระธรรมตั้งบนสถาน อวยพรทานให้เนาอยู่สุขี ให้คุณงามความดี สู่นิพพานแน่เด้อทาน
ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ ยืนอยู่ข้างหลังก็ได้ ยืนอยู่ข้างหลัง พี่หอมพี่โดรำ ทำไมอะ
ยิ้มด้วย ยิ้มด้วย เด็กๆ ยิ้มด้วย ยิงแข้ว ยิงแข้ว เออ ดีมาก ดีมากลูก
ดูมือดิ
อย่าลืมมาถมดินช่วยกันนะครับ พี่น้องอย่าลืมมาถมดินนำกัน ลืมว่ามีเรื่องเล่า เดี๋ยวบทจังหวะนี้ก่อน มีเรื่องเล่านะ ที่ผมยังไม่ได้เล่า เพราะว่าผมเกริ่นไว้ตอนต้นแล้วใช่ไหม ผมเกริ่นไว้ตอนต้นแล้วว่าสิเว้า แต่ว่ายังบ่ได้เว้า เดี๋ยวจบท่อนนี้ก่อน
100 เดียวบ่พอค่ะ
เอาเร็วๆยืนขึ้นก็ได้
อ่ะย่อเร็ว
เอาแม่เอาแม่
ได้หนูอย่าทำอย่างนี้หนูเป็นเด็ก
ๆเอาเริ่มแบบ
วันนี้วันครูก็เลยต้องมี
วันนี้วันครูก็เลยต้องมียอครู
ไม่ฟังหรอ ไม่ฟังหนูเป็นเจ้านะ
ทำไมต้องมียอครู
เต้นที่โรงเรียนไง อ่ะลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย
ย่อต่ำๆ
ย่อลงต่ำ
อันนี้เกินไป
ๆอันนี้
เพลงนี้ชอบมากนะทุกคนแป๊บหนึ่ง ย่อมือยอมจอมมิ่งพระสัมมา ศาสดาโคดมไตแก้ว นมัสการผู้พานแผ่วแววดังดังกะหม่อม
วันทนังพระธรรมพร้อมพระสงฆ์น้อม
เลิงหา ก่อนเด้อเอาเปลี่ยนท่าหน่อยสิอย่ารำท่าเดียวสิเด็กๆมา ขอเล่าก่อนขอเงียบๆก่อน คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อวาน เนาะ เมื่อวานผมไป ไหว้พระ <coughs> แม่มานะครับ ที่สีลม ไปขอพร อยู่สีลม นะครับ ก็ผมก็ขับรถไป ทุกคน
ว่าเสร็จแล้ว
ฟังไหม หรือว่าจะให้ผมเขียนแนวทางให้เสร็จก่อน หรือว่าจะฟังก่อน ฟังก่อนหรือว่าเขียนให้แล้วก่อน เอาแบบใดพี่น้อง เอาแบบใด
มื้ออื่นไปข้าวฟ้อนด้วยจ้ะอาจารย์
ฟังก่อนเนาะ
มื้ออื่นไปข้าวฟ้อนด้วยจ้ะอาจารย์
อ่ะฟังก่อนอ่ะเริ่มเลยนะ คือเมื่อวานนี้เนี่ย ผมไปไหว้พระแม่มานะครับอยู่ที่สีลม ก็ไหว้ปกตินะครับแต่เรื่องอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งที่บางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญนะครับมันมีสองเรื่องทุกคนมันมีสองเรื่อง เรื่องแรก คือถ้าใครเคยไปวัดแขกสีลมเนี่ย ถ้าใครเคยไปวัดแขกสีลมเนี่ยจะเห็นว่า อยู่ที่วัดเนี่ยมันจะต้องต่อคิวเข้าไปเพราะคนจะเยอะตลอด ต้องต่อคิวเข้าไปโอกาสที่จะได้ยืน ประชันหน้ากับพระแม่เนี่ย น้อยมากบังเอิญถึงคิวผมพอดี พราหมณ์บอกว่า หยุดก่อนนะครับ หยุดก่อน รอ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  เขาก็ทำอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับทุกคน ผมก็ยืนรออยู่ตรงนั้นอย่างนานเลยนะ ได้แบบว่าขอพรกับพระแม่นานมากนะครับ ได้ขอพรกับพระแม่นานมาก ก็นี่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เรื่องแรก อัศจรรย์ใจ อันนี้อัศจรรย์ใจเฉยๆ แต่เรื่องที่ผมอยากจะเล่าสู่ทุกคนฟังเนี่ย คือเรื่องที่สอง หลังจากที่ผมไหว้เสร็จ ทุกคน หลังจากที่ผมไหว้เสร็จ หลังจากที่ผมไหว้เสร็จนะ ผมก็เดินข้ามถนนไป เพื่อที่จะกลับ เพราะว่าผมจอดรถอยู่ที่โรงแรมนารายณ์ มีใครรู้จักโรงแรมนารายณ์ไหมครับ ผมก็ย่างไป มีใครรู้จักโรงแรมนารายณ์บ่ ผมก็ย่างไปเนาะ เข้าซอย คือมันจะเป็นอย่างนี้ ขออนุญาตเขียน ทุกคนจะได้เห็นภาพ อันนี้เป็นถนนใหญ่นะ อันนี้เป็นถนนใหญ่ อันนี้เลนขานี้ อันนี้เลนขานี้ อันนี้เป็นวัดแขก โรงแรมนารายณ์เนี่ยมันจะอยู่ในซอยตรงนี้ โรงแรมนารายณ์มันจะอยู่ ผมกะย่างมาพี่น้อง ผมก็เดินมาใช่ไหม ขออนุญาต เดินจึ๊ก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  ย่างมา สี่คน เลี้ยวเข้าซอย ปึ๊ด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  ไปเอารถ มาเอารถ ขี่รถออกมา โดยปกติแล้วมันเป็นวันเวย์ใช่ไหม ใครที่อยู่กรุงเทพจะพอนึกออกว่าตรงนั้นเป็นวันเวย์นะครับ ผมก็กำลังตบไฟเลี้ยวพี่น้อง ตบไฟเลี้ยวกำลังจะเลี้ยว กำลังจะหมุนพวงมาลัย ก็ปัง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ผมก็มองเบิ่ง บ่เห็นหยังพี่น้อง ได้ยินแต่เสียง ผมก็มอง เอ้า บัดที่เห็นอยู่ตรงหน้ารถ พ่อใหญ่อะนะพี่น้อง พ่อใหญ่อันหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างความรุนแรง แล้วก็อยู่ดีๆ ก็ล้มอยู่ตรงหน้ารถผมเลย ก็คือไม่ จริงๆ ไม่ได้ล้มตรงหน้ารถผม คือเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ จึ๊ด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  เพิ่นก็ล้มตรงนี้ เพิ่นก็ล้มตรงนี้ แล้วมอเตอร์ไซค์อะกระเด็นมาหน้ารถผมเลย
ลมมันคือแรงเท่าไหร่
เออ ลมคือแฮงแท้ พี่น้องได้ยินเสียงลม
มันแรงมากเลยนะเนี่ย
เออ แรงจริง สีหมานพรุ่งนี้สี
รุนแรง
สีฟ้าครับ สีฟ้า
แต่เขาใส่เสื้อมังกร ถ้าจำไม่
เอา ทุกคน ทำไมคอมเมนต์มันค้าง ทุกคนนึกภาพตามออกไหมเนี่ย พี่น้องนึกภาพตามบ่ พิมพ์เห็นเนี่ยครับ นึกภาพตามบ่ แล้วรถมันล้มตรงนี้ใช่ไหม แล้วตัวรถเนี่ยกระเด็นมาเลยจ้า กระเด็นมากลางถนน ซึ่งไอตัวกลางถนนเนี่ย คือหน้ารถผมเลย คือตรงนี้เลย เนี่ย ปะทะกันเลย มาจอดอยู่ตรงนี้เลย เตรียมจุดธูปนะ ทุกคนใครที่อยู่ทางบ้านที่มีธูปที่สะดวกจุดธูป 9 ดอกนะครับ จุดธูป 9 ดอก เตรียมจุดธูปให้หน่อย
เตรียมจุดธูป 9 ดอกค่ะ
เตรียมธูป 9 ดอกนะครับ เดี๋ยวเล่าจบแล้วให้แนวทาง เดี๋ยวผมจะพาไหว้ปู่ แล้วก็จะจุดธูปเลขนะครับ ธูปเลขขอปู่วาสุกรี ใช่ เสร็จปุ๊บ ผมก็สตันไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าแนมไปบ่เห็นหยังเนาะ ตอนแรกบัดเบิ่งข้างหน้า บัดก้มเบิ่งจักหน่อย เพราะว่าอยู่หน้ารถเจ้าของ ฮะ คืออะไรอ่ะ คือรถคันนี้อยู่ดีๆ ก็ล้ม ไม่มีคู่กรณีใดๆ เลยทุกคน ไม่มีคู่กรณีเลย แล้วเขาก็ล้ม
ล้มหน้ารถเฉยๆ
ผมมีรูปประกอบ
จำได้ เสื้อมังกร ถ้าจำไม่ผิดนะ
เออ เสื้อมังกร พี่น้อง มีรูปประกอบ
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่น่ะใส่เสื้อมังกร ข่อยใส่เบิ่งเสื้อลาว นี่ ดู มันเป็นแบบนี้ นี่
หน้ารถเลย
หน้ารถผมไหม นี่ผมถ่ายในรถนะ ผมบ่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาเด้พี่น้อง ผมบ่ได้ปลูกสันปั้นแต่งเด้นี่ อยู่หน้ารถผมเลย ผมก็เฮ็ดหยังบ่ถืก เพราะว่าคนก็ไม่ได้ดูไม่เป็นอะไรมากนะครับ คนก็ไม่เป็นอะไร คนก็แบบว่าพอล้มปุ๊บ คนก็ลุกขึ้นมาปกติ แต่รถเนี่ยนอนอยู่กลางถนนแบบนี้ครับ ทุกคน
พ่อใหญ่นั้นเจ็บแน่แหละ
พ่อใหญ่น่ะน่าสิเจ็บเติบแล้วผมว่า เจ็บเติบหนึ่งอยู่ดอกผมว่า เฟิบ
พ่อใหญ่เสื้อมังกร
นี่ คนนี้คือเจ้าของรถใส่เสื้อมังกร
บ่แม่นระเบิง ปีมะโรง ปีมะโรง ใส่เสื้อมังกร
และพี่วิน บ่แม่นพี่วิน พี่แก๊ป
พี่แก๊ป พี่แก๊ป
พี่แก๊ปก็เลย
ไปช่วย
ไปซอยลาว พี่แก๊ปก็เลย
พี่แก๊ปก็เลย
ไปซอยลาว ยู้มอไซค์กลับมา เนี่ย อันนี้ผมก็เลยว่า เรายังไปไหนไม่ได้นะ เรายังไปไหนไม่ได้ละ
ไปไหนไม่ได้ด้วยเพราะว่า
ถ้ามาขนาดนี้
รถพัง
เลขตัวนี้เราต้องตาม
หน้ารถเลย
หน้ารถเราขนาดนี้
ไม่ให้เราไป
ไม่ให้เราไปเลยแล้วจอดอยู่แล้วอยู่ดีๆก็ล้ม ต้องตามผมว่าต้องตามผมก็เลยว่า บ้า เอาสะบอผมว่าเอาสะบอสนอก ได้ครับไม่ไงสงกรานต์ ผมก็เลยว่าเอาสะบอผมว่า ก็เลยรอดูทะเบียนรถ เพราะว่า เมื่อวานวันที่15วันนี้วันที่16แล้วหวยจะออกวันพรุ่งนี้ผมก็เลยว่าทาเอาทะเบียนรถพ่อใหญ่อันนี้ผมว่า ทาเอาทะเบียนรถพ่อใหญ่อันนี้ ผมก็รอจนได้นะทุกคน ผมก็รอจนได้ นั่นแหละ อันนี้ก็บอกให้ฟัง ธูปมาแล้วเอฟเฟกต์เริ่มมาแล้ว ธูปเริ่มมาแล้วเดี๋ยวขอเขียนก่อนผมขอเขียนก่อน ผมขอเขียนก่อน เขียนแนวทางให้ทุกคนแคปไปก่อนเนาะ
ของเขาไม่ทำเนี่ย
เอ้ยว่ะ
เอา ทำงานทำงาน เพลงมาแล้ว ทำงาน
ลักทรัพย์อยู่นี่เดียซะ
รับค่าจ้างไปแล้วนะ
ต่อแล้ว
เอาบ่ได้ พี่น้องสินข่อย เพลงสุดท้าย เอายับออกเนี่ยเอายับออกเนี่ย แคปแล้วหรือยัง ทุกคนแคปแล้วยัง แคปแล้วเนาะ แคปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตผมแคปด้วยอุ้ยทำไมภาพสวยจัง อ๋อใคร เปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ดูก่อน
อ่ะ ทะเบียนรถที่มันล้มต่อหน้าผมเลยนะ ล้มต่อหน้ารถผมเลยนะทุกคนคันนี้ เลขที่ออก แทมทาดาแดมแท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 ม เห็นบ่ เดี๋ยวแคปตัวนี้ก่อน คนลดเลยเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ประจำ จุดธูปแล้วคนหนีปะนะครับ
เป็นปกติ
เป็นปกติ
ถ้าเยอะอะบ่ปกติ
อ่ะ ดูทะเบียนรถนะครับตึงตือดึงตึงตึง ตึงตึงตึง อ่ะแคปยังอุ๊ยเขาจะว่าไหมเนี่ย บ่ทันแล้ว <laughs> เราไม่ปงไม่ปิดไม่อะไรเลยอ่ะขออภัยด้วยนะครับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนนี้ผมขออภัยด้วยอ่ะทุกคนแคปเสร็จยัง ทุกคนแคปเสร็จยังถ้าพี่น้องแคปเสร็จแล้ว บอกผมนำ เอาเก้าอี้มาให้หน่อย แทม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  อ่ะ ไม่ชัดค่ะแคปได้ที่ได้เห็นเป็นเลขใดก็เลขนั่นละเอาแต่กับผมชัดเหลือเกินอ่ะภาพนี้อาจจะชัดขึ้น อ่ะ